สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้คลองถมนะคะ ให้เราให้หลานสาวไปซื้อปลามา อยากกินปลา ก็ อะไรเนาะน่องไก่วะ น่องไก่แล้วก็ไข่ ไข่อะไรนี่ ไข่ห่าง พี่น้อง แล้วก็มีผักมาให้ด้วย อาหารเย็นนี้เด้อพี่น้อง เป็นตะกินแต่ หิวเลย แล้วมีอีหยังอีก ของหวานบ่ เดี๋ยวมากินด้วยกันเด้อ โอ้ยแม่ก็ใส่เกลือหลายคักเนาะ ผักก็มีน้ำจิ้มก็มีนะคะทุกคน อันนี้ก็น้ำจิ้ม โอ้ในน้ำจิ้มปลาบ่ อะไรไหนน้ำจิ้มไข่ อันนี้น้ำจิ้มน่อง น่องอะไร น่องไก่ เขาไม่ให้ครบสูตร เดี๋ยวถามมาแสบๆน้ำกันเด้อพี่น้องมือแรงมือแรง ทายเบิ่งกับข้าวให้เบิ่งซื่อๆล่ะ บ่ได้กินให้เบิ่งดอก <laughs> เอานิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคอ เบิ่งสิลองซิมเบิ่งแม่อันนี้มันสิยำในบ่นี่พะโล้พะโล้อันนี้บ่ ไก่ แซ่บอยู่ ปลา เปลี่ยนแห้งหลายกะเนื้อมันอยู่พุ่น แซ่บแซ่บ ก็กินดอกหลานกำลังนอนอยู่ ที่มันก็มัดมัดแหน่นแอบแต่งดีเนาะไปต้าอันนั้นแท้ นี่แหละยายษรบ่ใครมักบันนี่ป้านี่ มันมันหลายกินแล้วมันก็เลี่ยนนี่มันนี่พี่น้อง เขามากินน้ำกันได้จ้ามื้อแลงเด้อ กินให้แซ่บแซ่บเบิ่ง แก้วกับแต่เขาให้ผักหน่อยพดเว้ย บ่พอกยายษรดอกผักนี่ต้องไปซื้อเติมอีกแล้ว ตำน้ำจิ้มเองใส่ถั่วใส่ไข่ เนาะพี่น้อง ก็แซ่บๆนัวๆค่ะว่า วันหนึ่งมันขับไปหลานนอนจุฬาหลานนอนหาโมงครึ่ง นอนแล้วก็ลักตัดผมให้เพิ่นน่ะ <laughs> ไปใส่มาใส่บ่ได้ดอกค่าตลาดพี่น้อง อยู่แต่เฮือนแหละเมื่อคืนยายกรมันก็ไปจับแมงกิลีดจักเพิ่นได้บ่ได้ก็บ่ฮู้เพิ่น มื้อนั้นก็ไปจับแมงกิซ้อนก็ได้พอกันปนของเพิ่นอยู่ เมื่อคืนไปจับแมงกิลีด ถามเพิ่นอยู่ดอกว่าได้หลายบ่นะพ่อได้แกงอยู่เพิ่นว่าเอาไปแกงใส่ขี้เหล็กหรือใส่หยังเพิ่นนี่แหละแมงกิลีดน่ะ เอื้อยแต่สั้นแพ้ออกแห้งๆเด้อเพราะว่าแม่ตัดผมดอกอย่างมันปิ้วใส่ แค่นี้เด้อจ้าเด้อหน่อยๆนี่ล่ะ